ข้าวยังลูกเก่งใจบ่
ตุ้มโฮมยามบ่ายมีเมนูส้มตำกับอะไร
งาสิตำกระปุ่นมากเลย ไปอาดลาดเนาะเจ้านี่เนาะ ไปผู้ได้กินน้ำผลได้ตามนุ่นบาท
พี่เสือ
เสียงดัง ไปหาคนเสียงดังก้อนเราอะ
โอ้ยเขามา
หาแนวกินมาสู่ปลาก่อน ตามมากินข้าวเด้อ
ออกไป
ไปไล่เรื่องทางหน้ามันหลาย ลุงคนมาจากเลย วัดอะไรนะเสือ ถามทุกครั้งที่เรา
ลืมแล้ว
อะไรไม่รู้
อะไรตามเด็กอยู่ตรงไหน
สามัคคีธรรม
เอายกไปทั้งจานเลย
วัดป่าสามัคคี
วัดป่าสามัคคีธรรมที่จังหวัดเลย
นะเอากินตรงนี้แหละ
ถามทุกครั้ง
เอากับพี่ม่อนกับขยับมา ขยับเอาที่เข้าออก
โอ้ยหมูจะเป็นหลายเด้
ของปาก
ยังว่าอยู่ อาปากขวางมันขับได้หมด เนี่ยป้ายายให้
เดี๋ยวแรงมาเลย
แล้ว
แรกแรกอะไรแต่ว่าดึกกันไปแล้ว
เดี๋ยวแรง
ดึกกระยานี้
ดึกกันห้อง
ไปว่ากันไหม
ดึกห้องห้องหาทุ่มน้ำมันต์น้ำปังไม่แม่กินหน่อย
ตีหนึ่ง ไปโพสต์ลงเลย กินน้ำแล้วก็นอนไปก็จ้อ
ห้องห้อง
จอกจอกห้วยว่ะ
ก็เห็ดเผาะต้มเกลือไปนั่งกินเล่น
เหลืออยู่บ่
จ้ะ
แซ่บ
เห็ดเผาะต้มเกลือ
เมื่อถ้านอกเฮ็ดสิกับแซ่บได้
กินเล่น
แต่ว่าหัง
ไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะใส่เกลืออย่างเดียวใส่
อ้าวจุ่มใส่น้ำบัดไม่ไงไอ้น้ำไม่ถ้วยได้บัด
บ่ มีน้ำ
นี่คือตำขนมจีน
ขนมจีนถ้าพี่เสือจะเอาส้มตำใส่ลงตักใส่เลยเอาพริกหน่อยนึง
กินเลยแล้วผู้เฒ่าเขากิน3หน่วยแล้ว จะลูกเกรงใจ กินไรแล้ว
ถ้าพี่ตำกินเลยเธอเสือ หลายอะไร
มา
แดงนัวดีนะ
หันมาเอฟเฟกต์เฮียอีกแล้ว มันมาหันนี้อ่ะ
แม่เธอจำเลย
มาเก่งกว่านี้
แดงมาแดงมาแล้ว เด็กระยองสวัสดีค่ะ ฮะ ร้านซักรีดสวัสดีจ้ะทุกคน มากินข้าวก็สมพักเด้อ
อะไรปุ๊
ลูกนั่ง12เรียงไงใส่ เดี๋ยวยกครอบครัวกิน
ตำหุงถาดเดียวเขาอยากมันเปลืองตำเผ็ด ตำเผ็ดตำเข้ม มันก็สิบ่เปลืองกับ
มันเบิดบ่บัดนี้
ตามเข้มเขาแลนหนี
ฮะ มันก็สิหัวมันหิวเด้มันก็สิเล่มไปเล่มมาก็เบิดเลยบ่ะ
หิวกระเบิดแล้วนะ
562ปลาแดกใส่เอาให้ผู้ละตอน
เลี้ยงน้ำปลาให้ปลาเนี่ย
สีกับเขาผู้ละตอน
มันพอดี
ปุ๊ถึงกับร้องไห้ เมื่อพี่มนต์ทำ
กุ้งกับน้ำปลาพี่น้องเอ้ย
หัวข้อ
โอ้มันก็หลายแต่ว่า
ทุกคนต้องร้องไห้เพราะพี่มนต์
เป็นหนักเล้งๆเลย
อืม ขอบคุณค่ะ
แม่จะบอกว่า
หัวข้อไป
ติดตามค่ะจ้าทักทายค่ะคุณธิดาสวัสดีค่ะ
แม่ร้องไห้คิดถึง น้องมนต์
ร้องไห้เพราะ
พูด
จับจับ
ทุกคนเนาะ โอเคจัดไป
ฮะ
เดี๋ยวถอดเงินไปของพี่เสือ
คุณไม่ติดตามคนที่มีคนดี
ได้เลยปะ แล้ว
พี่มันไม่เข้าใจถ้าความมันยังเบามันยังเม่นเม่นเด้อ
ข่อยบ้านได้ลงอยู่
แต่เม่นซื่อๆยังเม่นบ่ให้เข้าใจ
บ้านได้ลงอยู่ข่อยลงมาแล้ว
โอ้เมื่อยน้ำเด้เนาะ
ติดตามดูบ่
อังมันอารมณ์เด้
ไว้หม้อ หม้อจังหวัดไหนหึ
ข่อยจะลงมา
เม่นก็ยังบ่เข้าใจอยู่ก็ที่ว่าจังไดล่ะวะ เออบ่ติดตามไปหรอกขนาดเม่นก็ยังบ่เข้าใจอยู่
จะรอดูแอดชัยห่มผ้าเหลืองกลับมา
ติดตามข่อยก็จะปวดหัวซื่อๆ
เพื่อน หัวข้อเพื่อนแต่ละคน
เออ
ผู้ใดก่อน
อัน
บ้านได้ลงน้ำโมได้เมื่อเช้า
ไอเสือผัดว่า สาวมน ร้องไห้เมื่อผัวเอียงเกาะเอียงเกาะ
มันต้องจากกับแอดชัย
เมื่อต้อง พี่มนกับว่า
ผู้บอกเลยแอดใจดีใจมาก
รอผัว
รอดูแอดชัยห่มผ้าเหลืองกลับมา
อืม หัวข้อแต่ละคน
จ้างแล้วก็บ่ส่ง
หัวขอ
คนเข้ามาดูกันเพื่ออะไร
อ้าว
เขาอยากมาดูเขาก็มาเบิ่งอะเนาะ หนังกลางแปลงกลางอยู่กลางบ้าน
ละครชีวิตพี่น้องเอ้ย
มีคนอยากไปเบิ่งกับไปเบิ่งใครไม่อยากเบิ่งกับ นอนห่มผ้าอยู่เฮือนใครอยากเบิ่งกับแบกสารปูอยู่หนาแปลงงานหนังกลางแปลง
ข่อยจะไปปูก้อนหมูโลดข่อยอยากเบิ่ง
เออ คือเจ้านี่ล่ะ
ค่ะ
เจ้าน่ะ
ละครจากชีวิตจริงค่ะป้า
เจ้าก็อาจสิบ่อยากเบิ่งคือกันแต่ว่าเจ้าทางหลงเขามาบ่
ไม่มี
หาทางออกให้พ่อเด้อ มันสิปลาเสกกระปุ่นอยู่ในกระทะไปได้นี่
ข่อยดูดอันข้าวปุ้นอันน้ำข้าวปุ้นเด่นเข้าตาเจ้าได้บ่ ข่อยดูดไปดูดมา
กินตำบักหุ่งกับส่วนกินตำบักหุ่งนี่ล่ะ ส่วนกินตำบักหุ่ง ไอ้พลไปไหนบ่บอกดอกขี้คร้านบอกเดาเอาโลด ฮะ
มีรถ
น้ำยาล้างจานล้างถ้วยได้ไหมป้าอ๋อน้ำยาล้างจานก็คงล้างได้แค่จานนั่นแหละ ถ้วยล้างไม่ได้ <laughs> กระสร้างถามเนาะโพดโพ่ เจ้ากระถามคือเนาะน้ำยาล้างจานล้างถ้วยได้บ่ป้า
ล้างไม่ได้หรอก ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนก่อนสิมา
เบิดขับปุ่นฐานนี่ตาบงหงฐานนี่เบิด
เปรี้ยวมา
เบิดท่อนไป
เต็ม
งานเปิดมาม่าดอก
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
เดี๋ยวอยู่พอดีพอดีพอดี
กินเบิดแล้วเด้อเปรี้ยวเด้อ
ชะลอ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 บกอันนั้นไว้
เบรกไว้เบรกไว้เอ้ากินโลดนี่พี่พี่
หลายอยู่กินเลยกินเลย
นั่นอะไรอยู่
นี่คอยกินน้ำมันดอกวันนี้
มันสิมาอยู่บ่
มา
ไม่
เอากระต้องเอาน้ำมาให้
น้ำมาใส่
นั่นหรอ
บ่ โอ้ข้าวส่งน้ำอยู่ไอ้ต้นสับมัน
เด้เบาบาปกับมาเลย
ส่งน้ำอยู่
อายุยืน
อายุยืนหมื่นปี
ยังตัวกับปุ้นใจกับไป
อืม น้ำเยอะ
ไม่ได้หลายแก้ว
เบียร์เบียร์แคปไว้ก่อน
มามา
แอดมินแคป
ปลา
กินตามสบายนะ เอาที่ คุณสบายใจไว้เจอกัน
ตักปลาแดกด้วยป่ะ
ในวันที่เราอยากจะเจอกัน โอ้เขาต้มไข่เลยแหละพอดีตำหุงเบิร์ดพอดี
พอแล้วตำหุงอ่ะ บ่เบิดดอก
โอ้ ตำหุงก็ตำพริกมันแตกต่างกันนะ
เออ
แบบพริกหลายก็บักฮุงกับ
บักพริกเครื่อง แม่น
พริกข้องคกไง
พริกหลายกว่าเสียงบักฮุง กินอะไรเจอแต่พริกแห้ง หาตอนประเด็กเขาบ่เห็น
อยู่สายปลาแตนตอนเนี่ย มันก็บ่อหลอดไม้กันเนี่ยกินยังไง
รออยู่หลังตู้เย็น
ปลาร้าอย่างสับ
กินข้าวปุ้นใส่น้ำปลาหวานนิดหน่อยนะ
หมวกเปรี้ยวกินเลย
รวยบนความทุกข์ของคนอื่น
จะมาว่า
โย่
หมวก
ข่อยรวยบนความทุกข์ของเจ้า
หมวกเปรี้ยว
ตาลีตนศาสตร์เนี่ย
เสือสมัครเลย
จะถึงมาทุกข์น้ำข่อยเด้อ
เอาตัวตัวแม่บอก
อย่ามาทุกข์น้ำข่อยได้
เสือเป็นจากสำนักเลย
คนนี้ก็
ของโตหรือของยา
เออข่อยมีความสุขข่อยได้กินตำบักหุ่ง สมพักนี่แซ่บแซ่บ ก็จะไปมีความทุกข์น้ำเขาหลาย ที่เจ้าเม่นเขามาเจ้าทุกข์แห้งปะโทษ ฮะ มันไทยเม่นเขามาเนี่ย เม่นบดีแบบเม่นนั่นแบบเจ็บแบบปวดเนี่ยคือเจ้าทุกข์พะโลพะง่ายเนาะ
นอนมารับบ่
หาความสบายใจเจ้าของบ่พอ เอาอยากทุกข์ก็ทุกข์โลดข่อยจะกินตำบักหุ่งกันนี่ล่ะก็เป็น
ส้มไฟบ่
สมพัก มันอิ่มท้องข่อยทุกเจ้าอยากทุกข์ก็ทุกข์โลดเด้อ ตัวไผตัวมัน
ต้มไข่พ่อ
เออ ตำบักหุ่งต้มไข่สมพัก
ผัก
ข่อยกินอันนี้ข่อยมีความสุขเท่าใด
วัดหลาย
ท่านเจ้าอยากทุกข์ก็แล้วแต่เจ้าเด้อข่อยก็มีตัวศาสตร์เจ้าข่อยบอกบ่ได้
หัวหมวกจ่าบนหัวหมวกเขียว
ข่อยก็สิบอกว่าอย่าทุกข์เด้ออย่าทุกข์เด้อข่อยก็บอกบ่ได้
ตอนใช่สีเขียว
ข่อยแซ่บอยู่ตอนนี้
ถูกมันจ้างเป็นคน
สร้างว่า ถ้าข่อยทุกข์ข่อยยากจังหยังดอกข่อยมีความสุขข่อยได้กินข้าวกับสมผัก เออ
เขาสมบัติเกษตร
ว่าแม่นบอกทุกเจ้าทุกข์ย้อนทุกเจ้าไปกินข้าวภัตตาคาร ฮะ แม่นบ่ ทุกเจ้าทุกข์ย้อนทุกเจ้าไปกินข้าวภัตตาคาร ข่อยมีความสุขแล้วข่อยกินข้าวอยู่ท้องนากับสมผักนี่แหมกินข้าวกับสมผักกับตำบักหุ่ง
ผักแซ่บ
มันก็ราคาบ่แพง
ข่อยก็มีความสุขอะไร
มันบ่ได้แพง แล้วเทื่อเขาให้ซื่อ
จำเป็นเจ้าประเดี๋ยว
หืม แดกแมงวันเนาะแดกหมดแล้ว มันหิวเนาะ จ้องมันไว้เฮ็ดหยัง
ๆบินเนี่ยยัง
อืม
ป้าเดือด
เปิ้ลก็เลยคือผัก ทั้งพวกเจ้า
เสือประกาศหาครูอีกแม่เสือ
ถือว่าพวกเจ้ามาสร้างความบันเทิงเนาะป่ะเนาะ
ว่าจักบอกของแซ่บอีสาน สมผักแป้น สมผักแป้นตำบักฮุงเบิ่งเนี่ยตำบักฮุงมันบักพริกกระใส่ไปครึ่งกิโลบ่จักปลาปูแล้วพวกเล็กๆอยู่ไสก็ได้
ใส่เบิดส่วน
อืม
ใส่เบิดส่วนเลย
ว่าสิบ่กินก็เล่มจักหน่อยโอ้อดบ่ได้เอาก็ได้คาล่ำบ่ได้คาล่ำบ่ได้สมผักนี่แม่ใดคือหอมแท้ ใครเอาขัดมาสมผักนี่
เอามาได้ใส่จ้ะ
โอ้โห
นี่ ตรงนี้กู
ย่าเราเอามาจากไหน
โอ้ยข่อยหูจักความแล้ว
แมงวันกับหมู แมงวันกับหมูข่อยนี่ล่ะ ข่อยบ่ได้ไปกินข้าวอยู่ห้องแอร์นะบ่ได้กินบ่มีกระจกปิด อย่าว่าแต่แมงวันเถอะทั้งใต้โต๊ะนี่ก็หมานอนสำราบอยู่ <laughs>
นอนเฝ้ากินข้าว
ทั้งใต้โต๊ะข่อยนี่ก็หมานอนสำราบอยู่นะ เป็นบรรยากาศแบบว่า อ๋อเอฟเฟกต์ข่อยเฮียแล้วโอ้ขี้ได้แล้วว่าบ่เป็นแล้วบัดนี้ เออ มีเบิดมีทั้งแมวทั้งหมาทั้งแมงวันพี่น้องเลย ฮะป้ามีผัวยัง ผัวหนึ่งลูกสองแล้ว มาเด้อ
ก็ไปคนโถ
มากินสมผัก เป๊ะๆตอบเครื่องแน่น่ะจะใช่ไหม น่าละหอดไปลำไปลายแนวไก่แล้ว
เอ้า ของอีเบะสักมันจะหลายชั่วโมงนึง
เออ คลิป1 ชั่วโมงปล่อยไปเลย
ก็จะตั้งแต่คอย
นะ
จะตั้งแต่คอยนั่งกินเขาแล้ว
ปิดเผยเบะนั่นนะลูก มันก็เจอเนี่ยชั่วโมงนึงพอดี
ชั่วโมงครึ่งหนูก็ลงมาแล้วด้วยแม่
ของว่าฟื้นน่ะ2 ชั่วโมง
จากไม่มีฝาบ้านใช่คนนี้หรือเปล่าครับแมนค่ะแมน แต่ไม่มีฝาบ้านก็เป็นคนนี้แหละแต่ว่าเราขยันทำมาหากินนะ
ก็เลยมีบ่
ตอนนี้ก็เลยมีฝาบ้านแล้ว นะขยันทำมาหากินนะอย่าขี้ข้านเด้อถ้าขี้ข้านเนี่ย จากฝาบ้านไม่มีก็ อาจจะฝาบ้านไม่เหลือ
จากเรือนใหญ่ก็ไม่มี
เข้าใจจะบอก
ที่นอน
พี่น้อง
จากความละม่อน
ค่ะ
กินแตงนี่มันยังบ่อยากตาย
แต่มันเย็นบ่แม่
ไม่มันเป็นหลายกินแตงมันกับปานตำแตงไปในปาก
แต่มันเย็นเลย
หาจกบางกล้วยป้าว่าผมรอบอสัน
มีบุญก็หัวลงทันนะ
เอาป้าก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตานะบ่แม่นหน้าตาก็จิตนาเนี่ย
หนูเอาอันแบบโฟนบอกเลยนะ
แต่ถ้าอยากรอ
ถึงกับร้องไห้
บ่เห็นหน้าเห็นตากันผัด
ถ้าอยากรอให้ใช้ทีพี
หรือไม่ก็น้ำตาไหลก็ได้ทุกคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อ
บ่เห็นหน้าเห็นตากันผัดอัน จะให้ว่ารอบ่รอ
เพราะพี่มนต์
ข่อยก็บ่ได้
ทุกคนถึงกับน้ำตาไหลเพราะพี่มนต์
มีอัน ข่อยก็บ่ได้เชื่อมจิตไปเบิ่งเด้อว่าไผรอบ่รอ
ทุกคนถึงกับน้ำตาไหลเพราะพี่มนต์
อ๋อป้าทำสมัยมากเชื่อมจิต
ก็ฟังเสียง
ป้ากินข้าวยัง
คนถึงกับน้ำตาไหลเพราะ
กินข้าวเที่ยงหรือข้าวแรง ตอนข้าวเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วอันนี้ก็ข้าว วัดป่าสามัคคีธรรมที่จังหวัดเลย พอดีไปส่งแม่ชีตรงวัดนั้นทีเนี้ยวัดมันกว้าง วัดมันพื้นที่กว้าง คุณทองสุขขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าจะ80 ไร่
80 ไร่เหรอป้าพูดเป็นพันไร่เลย <laughs> ตั้งแต่80 ไร่
พันไร่ก็เท่าสวนนงนุช
เป็นอย่างคือนอนโคตรโกงอก
ก็เลยรถไฟฟ้าไปให้แม่ชีมันใช้นะคะ
มันบ่สบาย
สบายบ่
แม่ว่าละเปล่าเงินแล้วเจ้าไปแล้วล่ะ
แม่เดียไม่มาเหรอคะมาแล้วจ้า ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
บ่ทันดอกมื้อนี้
เที่ยวมาเที่ยวไปอยู่ตอนนี้
ไปก็บ่มีเงินหน่อยบ่อีหล่ะ
แอปเปิลป้าไม่ได้ไปด้วยป่ะจ้าไม่ได้ไปค่ะพอดีเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ต้อนรับ
เอ้ยเอาไว้มือใหม่
FC ที่มาที่นา
ให้เงินอีเมลหลายๆก่อน
ธนพรอร่อยไหมคะแซ่บอยู่ค่ะ
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับแซ่บๆยามบ่าย
เบิ่งหน้ามันก็เมื่อยๆมันบ่สบาย
อิ่มแล้วนะครับ